สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube ค่ะนะคะแม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาเนี่ยมีหึงมีหวงคุณบ้างไหม เขามีหึงมีหวงคุณบ้างไหมคะนะ เขามีหึงมีหวงมีนอยส์คุณบ้างไหมคะ นะจ๊ะ แปดเหรียญ Page of Cups เด็กถ้วยนะ Ace of Wands หนึ่งไม้ The Chariot ไพ่แห่งการเดินทาง แล้วก็ Seven of Swords ก็มีนิดหน่อยนะ แล้วก็มีความสงสัย มันเป็นความที่แบบสงสัย เป็นความสงสัยว่า เอ๊ะ ไปคุยกับคนอื่นบ้างไหม มีคนอื่นไหม มีเขาคนเดียวหรือเปล่า มีความสงสัยแบบนี้นะ ถ้าเขาเห็นโพสต์ story อะไรของคุณแล้วมีคนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ย ก็มีฉุกคิดนิดหน่อย เอะอะอ้ออ้าวนะ หมายถึงว่า คนนี้เป็นใคร คนนี้มาทำอะไรใน story ของ แฟนฉันอะไรแบบนี้นะ ก็จะมี หึงนิดหน่อยหวงนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แสดงออกนะ แล้วก็สงสัยในความที่ เป็นคุณว่าคุณเนี่ยมีเขาคนเดียวหรือเปล่า มี คนอื่นคุยบ้างไหม มีความสงสัยมากกว่าหึงหวงนะคะ ก็หึงหวงก็มีบ้างเล็กน้อย แต่ก็มีความเข้าใจ แต่จะมีความเข้าใจกัน มากนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญรอคอยนะ Three of Cups รอคอยที่จะได้พบได้เจอ ได้ดีลกัน ได้ไปทานอาหาร ได้ไปงานสังสรรค์หรือไปเที่ยวด้วยกันนะคะ รอคอย ก็มีความเข้าใจนะ ไม่ได้มีหึงหวงอะไรมากมายรุนแรงนะคะ Nine of Pentacles นะ อยากที่จะพบ อยากที่จะเจอ อยากถามเหมือนกัน นะ Knight of Swords อยากถาม นะ Wheel of Fortune มีการรอได้มีการรอคอยได้ รอคอยที่จะอยากชัดเจน รอคอยที่จะอยากถาม ว่ามีเขาคนเดียวไหม คุณมีคนคุยอื่นไหม แต่ว่าการที่คุณแสดงออกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ มีความ สงสัย นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเรื่องของความหึงหวงก็มีนิดหน่อยมีบ้าง แต่จะเป็นแบบเรื่องของความเข้าใจเข้าอกเข้าใจมากกว่านะคะ รอเวลาที่จะเจอกัน ก็ขอโทษเสียงอัน แหบ แห้งมหาเสน่ห์นะ <laughs> เสียงแหบแห้งมหาเสน่ห์ของแม่หมอ ก็ ไม่ค่อยสบายนะคะ เป็นหลายโรค <laughs> มาดูก่อนว่า เนี่ยแล้วเขาคิดยังไงอ่ะพอเขาหึงหวง คุณบ้างนิดหน่อยเนี่ยเขาคิดยังไง อาการหึงหวงเขานิดหน่อยก็มีกระวนกระวายใจบ้างนะคะ แปดไม้ก็อยากที่จะ ถามตรงๆนะคะ เก้าดาบก็แบบแต่ว่าก็เก็บไว้เก็บความที่แบบอยากรู้อยากเห็นไว้เก็บความเครียดไว้กับตัวแล้วพยายามเข้าใจเนี่ย Page of Pentacles พยายามเข้าใจ เขาพยายามเข้าใจคุณในความเจ็บปวด คือก็มีหึงบ้างแหละ ก็มีเจ็บแป๊บๆบ้างแหละแต่มีความเข้าใจแล้วก็จะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ค่ะนะคะ